มันสิเมือแล้วครับ มาพ้อจังซี่บัดนี้ โอ้ย มันจังได๋ล่ะครับนี่ มันคือ โอ้โห มาพ้อจังซี่ครับ
จุ่มหนึ่ง
พุ่น พุ่น พุ่น
ดีเนาะ
ไข่ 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 โอ้ย มา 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 เก็บครับ แบตก็สิเบิด ค่ำแล้วนี่
เอาไว้ เดี๋ยวเฮ็ดเอง
มา ค่อยๆ ระวังเอาเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าแล้วครับ บ่าวทิวสิพามาเฮ็ดคือเก่าครับมื้อนี้ พิกัดที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปลุ้นไปหมานนำกันครับ สิได้บ่ครับมื้อนี้ ไปครับ ครับพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานครับ เปิดมาเป็นเห็ดระโงกขาวครับมื้อนี้ กำลังจุ่มๆ เลยเนาะ โอ้ย เห็ดสะอาดครับพี่น้อง ปาดน้อยหนึ่งก็หล่อนแล้วนี่ครับพี่น้อง พี่ เห็ดระโงกเหลืองครับผม โอ้ย ดอกส่ำนี่แหละครับพี่น้อง เห็ดระโงกเหลือง เอาเปาะแอะแปะ เปื้อนจักหน่อยเนาะ ปาดยากเพราะมันอันนี้ เปลือกมันบาง ห้าดอกจุ่มนี่ สร้างบ่พ้อหมู่ใหญ่ๆ เลยเนาะครับ โอ้ ของเขือพอ นี่ครับ ดอกใหญ่กว่าหมู่แล้วนี่ ครับพี่น้อง เห็ดระโงกขาวครับ โอ้ย ขาใหญ่อยู่เด้อ ขาเป็นมนๆ ปวกแทะเอาครับ นี่ ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ สองดอก สะสมไปทีละนิดครับผม ค่อยๆ เก็บไปนะครับ เพราะว่าเห็ดมันออกหลายหมู่หลายมื้อแล้วครับ ที่เป็นหมู่เป็นหมู่มันก็เริ่มน้อยลงเนาะ แต่สิไปพ้อครับ นี่ โอ้ย เหลือสองจุ่มให้บ่าวทิวครับ ที่เหลือเป็นจังไดครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งเก็บแล้วกัน พ้อกันตอนเฒ่า โอ้ ดอกบ่แม่นขี้หลาย เบิ่งขามันเคิ่งศอกครับ ความยาว โอ้ย เบิ่งติล่ะ พูน เบิ่งพูนพี่น้อง เป็นขาวๆ อยู่ โอ้ย เอาไว้เนาะ เอาไว้เป็นเสื้อครับ นี่ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้ว กำลังมืนตาขึ้นเลยครับ ป๊าด ไข่กลมขูรูเลยนี่ โอ้ย สร้างบ่ออกหลายๆนี่ พู้น ปอกขาเพิ่นบักยาวหนึ่ง แสดงว่ากำลังขึ้นเด้นี่ สองจุ่มครับ ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้อทีละนิดก็เอาครับ เอาไปเรื่อยๆแล้วนี่ ทางที่ เบิ่ง เบิ่งดอกนี่ ขามันอยู่ไสเอ่ย บุ้ย เป็นขาวๆเลย ครับเบิ่ง ออกอยู่ในใบตองหนาๆเนาะ นี่ครับ มาเก็บครับบัด ป๊าด ไข่มันบ่แม่นหน่วยน้อยๆเด้อนี่ โอ้ย ปอกขา เห็ดมื้อนี้อาจจะบ่เป็นหมู่ดอกครับ เห็ดเล็มเนาะ อู้ ป๊าดครับ สามดอกอยู่นี่ แต่ว่าบานดอกหนึ่ง อู้ย พี่ ว่ามันอีหยังใบตองเงื้องๆ ดอกบานเอาไว้เป็นเชื้อครับ เดี๋ยวเทื่อผู้อื่นมาหาเขาอาจจะเอาเนาะ แต่ว่าบ่าวทิวบ่เอาดอก มันสิมุ่น อีกสองครับ มื้อนี้พ้อเทื่อละสองดอกครับ เล็มๆไปเนาะ ของเสือวะ ระโงกขาวครับ ดอกกำลังเอาเปาะเลยนี่ อีกสองครับ กำลังสวดขึ้นมาเลยนี่ โอ้ สะอาดแฮงเห็ดสองดอกนี่ เห็ดแดงครับนี่ แดงหนา มุมนี่เหลืออยู่สองดอกครับ ป๊าด ดอกบักใหญ่เลย เห็นแต่ฮอยเพิ่นเคลียร์อยู่ทางล่างพุ้นครับ บ่าวทิวเลยส่องหาขึ้นเทิงเบิ่ง พ้ออยู่สองดอก ห่างๆกันนะ โอ้ ดอกงามอยู่ พ้อแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาเก็บเห็ดดอกสองดอกมาครับ มาเบิ่งหมู่นี่ โอ้ย เป็นจุ่มอยู่เนาะ พุ้น อีกดอกหนึ่งอยู่ทางพุ้น ไกลๆหมู่พุ้น มาครับ มาเก็บบัดนี้ โอ้ย เบิ่งปอกขาครับ อื้อหือ งามๆเลยเนาะ โอ้ย เห็ดดอกใหญ่งามดีครับ สะอาดพร้อม
คันพ้อจั่งซี้ดูๆก็บ่เมื่อยเนาะ
แม่น <laughs> พ้อทีละดอกก็เมื่อยอยู่ครับ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ย่างไกลเนาะ เบิ่งติล่ะ อ่อนซ้อนแฮงเด้ เบิ่งครับ อุ้ย บักงามหนึ่ง เลี้ยงไว้ดีๆครับพี่น้อง เห็ดมันจั่งบ่หัก หาหม่องลงให้มัน หาเก็บทางพี่ มา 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 เก็บคักแฮงครับ ดอกนี้ โอ้ย ตอนมันไข่ก็สิจุ่มกันอยู่เนาะ อันนี้เห็ดเหลือเขาเด้นี่ครับพี่น้อง บ่าวทิวบ่ได้เห็นเต็มหุมครับ เห็นแต่ฮอยเขาเคลียร์มาเลาะนำอ้อมๆข้างมัน ปอกขาดอกนี่ อุ้ย เบิ่งติล่ะ ไข่มันสิส่ำใดล่ะครับนี่ เปื้อนจักหน่อยครับดอกนี่ นั่นเหลือดอกหนึ่ง พ้อเป็นหมู่จั่งซี้ยังไคครับ ถ้าเหลือเต็มหุมคือสิคัก หมู่เดียวกันครับ แต่ว่าแยกมาอยู่ไกลกว่าหมู่ ไข่หลามันบ่ครับ โอ้ ปาดง่ายแฮง ปาดแจ๊ดเดียวนี่สะอาดเลย นี่ก็หมู่เดียวกันครับ ออกอยู่ดอกเดียวอยู่นี่ อ้อมๆแอมๆนำหมู่นี่แหละครับ หุมใดมันออกมันก็มีเห็ดครับ นี่ 10 ดอกครับพี่น้อง หมู่นี่ โอ้ย เก็บคราวเดียวเห็ดขึ้นกะต่างามขนาดครับ ไป ไปเลาะต่อครับ ระโงกเหลืองครับ สองดอกน้อยๆ พอได้ไปแกงใส่กันเนาะ แซ่บอยู่เด้นี่ ดอกน้อยๆ พอดีคำเลย ลึดๆเลย เห็ดเผิ้งข้าวก่ำครับนี่ ป๊าด ขาตันจูรูเลย กำลังบาน บานแข็ง นี่เห็ดเผิ้งข้าวก่ำสิเป็นสีแนวนี้ครับพี่น้อง สีม่วงๆเนาะ สองดอกครับ ระโงกขาว อุ้ย ดอกงามเนาะ ขาวเป็นแว่นอยู่ ป๊าด ดอกพอดีเลยซ้ำ นี่ ไข่ครับพี่น้อง ไข่ ไข่ก็ยังมีอยู่เนาะ มื้ออื่นก็น่าจะมีเห็ดอีกคือเก่าแล้วครับนี่ ไข่เห็ดระโงกขาวครับนี่ อีกหน่วยหนึ่งขาวโอกโหลกอยู่นะ สองหน่วยพุ่น ปาดเอาหน่วยเดียว ปาดเฉียงๆ เอา ไข่ครับ ไข่ ปาด ไข่ใหญ่ตัวนี้ ไข่ขาวสะอาดดีแฮง เห็ดระโงกเหลืองครับพี่น้อง มานำบ่าวทิวคือเก่าครับมื้อนี้ เก็บไปเรื่อยๆ ก็ได้คือเก่าครับ นี่ อุ้ย ตาฮักแฮง ปาด กับสามดอกครับ มาเก็บครับบัดนี้ อุ้ย ขายาวแฮงเนาะ ขายาวๆ ใกล้จะบานแล้ว อีกจักหน่อยประมาณเที่ยงๆ บ่ายๆ ก็บานแล้วนะ เอ้ย โอ้ย ยาวดีขนาดครับ โงกเหลืองครับผม ดอกหนึ่งกับอีกเคิ่งหนึ่ง <laughs> นี่ดอกนี้เหลือเคิ่งหนึ่งครับ เนี่ย บ่พอดอกเลยนี่ อ่ะ สะสมไปเรื่อยๆ ครับ ปาดครับพี่น้อง ดอกเห็ด โอ้ย ขาวงามสะอาด เก็บไปเก็บมาก็สิเต็มตาคือกันแหละครับมื้อนี้ บ่ธรรมดาเด้ เห็ดระโงกนี่ แล้วแต่คนขยันครับ ดูหาจั่งหนึ่ง แบบไปพ้อหมู่ใหญ่ก็อีกจั่งหนึ่งครับ โอ้ ครับพี่น้อง อันนี้ไข่กำลังขึ้นครับ ปาด ติดกันเลย อันนี้ต้องไปผ่าเบิ่งอยู่เฮือนครับ อีกเทื่อหนึ่ง ผ่าทุกดอกครับ ถ้าได้ล้าง ล้างแกงก็ต้องผ่าทุกดอกเด้อครับพี่น้อง ถ้าเป็นเห็ดระโงกขาวสิเป็นอันนี้ เป็นคือจั่งเป็นป่องเป็นโกนนะครับ เห็ดผึ้งแดงขาขนครับ ปาด ขาแบบอ้วนเลยเบิ่งติล่ะ เงานี้ครับ ปาด เบิ่งความงาม เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง อ๋อ ขามันสิตันครับ เห็ดอันนี้ คล้ายๆ เห็ดผึ้งแดงคามมันล่ะ แต่ว่าขามันตันเนาะ บ่มีโกนเลยเด้ ออกห่างกันอยู่ครับพี่น้อง เห็ดกำลังออกใหม่ครับ มื้ออื่นก็น่าจะคักอยู่เนาะ ป๊าด เบิ่งทีละ อุ้ย งามแฮง ป๊าด กำลังงามๆเลยเนาะ
หัวแดง
มาพ้อของดีแล้วบาดนี้ พี่ เบิ่งติ เบิ่งติ เบิ่งเอาติล่ะ อุ้ย ขาเพิ่นเนาะ
ไม้ลับเนาะ
ไม้ลับแต่บ่ลับ เห็นแต่ฮอยเขี่ย
ไม้ลับ มาเทื่อแรก หมาน
ถ้าเบิ่งมื้ออื่น มา เป็นเหงาเลยครับพี่น้อง ป๊าด อันนี้อีหยังนี่ เหี่ยวเลย ป๊าด ออกอยู่ในเครือพี่ อู้ย แต่ละดอกแบบบ่ธรรมดาครับ เบิ่งพุ้น อ้วนตุ๊ปุอยู่ ป๊าด ครับพี่น้อง อุ้ย นี่ต้องเร่งมือจักหน่อยครับ มดแดงคันเต็มเลย
เอาสั่นละ จังก็เก็บเร็ว
<laughs> เร็วแล้ว คันแห้งเลยนี่
ข้าได้ลีลาให้มดถืนเอา
นี่นะครับ ป๊าด นี่ครับ ดอกใหญ่เพิ่น โอ้ย แมงบ่งคือเจาะแล้ว เอาแบ่งกันกินแล้วกับคนผู้ละเคิ่งก็ได้ แต่ละเหงาบ่ธรรมดาครับ เบิ่งพุ้น อู้ สองดอกเลยตัวนี้ ติดกัน ครับพี่น้องเคยเห็นบ่ครับ เห็ดติดอวนครับนี่ เบิ่งทางพุ้นมันติดอวน บ่าวทิวยกออกหัน โอ้ย หัวพับหัวเพเบิดครับ เห็ดระโงกเหลือง เอ้ย มาแล้ว มาแล้วมื้อนี้ <laughs> เบิ่งอันนี้เป็นอวนใส่ปลาเพิ่นครับ เบิ่ง พับหัวแปรเบิดพี่ โอ้ ยกออกว่างหันนี่ นั่น โอ้ เบิ่งดีละ เอาไปล้างแกงเนาะ ดอกหักเบิดครับ นี่ครับ อีกสามดอกงามๆเลย โอ้ย สี่ขึ้นตัวนี้ เห็ดระโงกเหลืองนี่มันปาดยากจักหน่อยครับ ผึ้งแดงขาลายครับ ครับพี่น้อง โอ้โหยดอกแบบไง ดอกเดียวนี่บ่ สร้างบ่งูเป็นรอยเนาะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคักๆเบิ่ง ป้าดครับพี่น้อง โอ้ยกำปั้นครับกำปั้น บ่ได้มีซ้ำนี่ครับเห็นอีกสองดอกที่ทางหุ่นแห้งใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวขอปาดตีนก่อน มาครับพี่น้องมามามา ปาด ปาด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  จังสิเมื่อแล้วครับมาพ้อจังซี่บัดนี้ โอ้ย มันจังไดล่ะครับนี่มันคือโพดคือโพดเลย โอ้ย ใหญ่กว่าแขนบ่าวทิวอีกได้นี่ เบิ่งความยาวครับพุ่นโอ้ย ครับพี่น้องโอ้ย โอ้ยโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย โอ้โห
ผุนจุ่มหนึ่งผุนจุ่มหนึ่ง
มาพอจังซี่ครับโอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น
หลีเนาะ
นี่ไข่ไข่ไข่โอ้ย มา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 เก็บครับเบ็ดก็สิเบิดคำแล้วนี่ ป๊าดมามานตอนสิเมื่อบาง บ่าวที่ว่าแล้วครับ ว่าแต่ดูยางเนาะ บ่าวที่ก็ยางจนหวาคือกันนะครับมื้อนี้ บูขาเอียงคือสิยาวโพดยาวโพดนะครับ
หักเด้อ
โอ้ยบ่หักบ่หักแข็งแรงแห้ง
วันไมโครโฟนด้วย
<laughs>
บ่แม่นบ่แม่นขนมโปงเหน่ง
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาแนวใส่กระตาก่อน
เอามา
มันสิหักเด้ มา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 เก็บไข่ก่อนครับ โอ้ยไข่หน่อยก็มีเนาะเอาไว้เพื่ออื่นด้วยตัวนี้ แต่ว่าถ้าเป็นไข่ใหญ่แนวนี่คือสิบ่ยั่งผู้อื่นหรอกครับ ไข่หน่อยพอปกได้อยู่เนาะ ไปไปไปทางพุทธเอาไข่ก่อนเนาะ พอดียางมันนี่จะกับไข่ตัวนี้อีกป๊าด พี่น้องครับโอ้ย บ่าวทิวมานแห่งมันนี่ ไปมาเบิ่งพี่ โอ้ย มาเริ่มเทิมเลยครับนี่ ไปเอาไปใส่กระตาปะ ครับพี่น้อง เอาใส่ตัวนี้บ่ได้เลยนี่มันสิข้อหักกระตาก็ใหญ่เติบอยู่เด้
สั่นหัวลงเนาะ
แต่ว่าเห็ดมันยาวอีหลีครับพี่น้องเบิ่งติล่ะ
เฮ็ดใหญ่กว่ากระตา
สั่นหัวลงจังได๋แล้วมันจังสิบ่หักเนาะ
เอาไว้เดี๋ยวเฮ็ดเอง
มาค่อยๆระวังเอาเนาะ
ไปต่อบาน
อีกแล้วพี่น้อง
หมู่ที่สามเนาะ
แม่นแม่นแม่น นำมันโหลดแล้วครับบัดนี้ อันนี้ไก่บ้านเลยแต่ยังจูมอยู่ กระตากันหล่นแล้ว เอาแบบเฮ็ดเอาแล้วครับบัดนี้
หักเลยหักเลย
หักเลยบ่ โอ้ยเอาปอกขาไปนำเนี่ย พอดีแหละแกงเสียบซ้ำนี่ เดี๋ยวจะหักทีหลังเนาะอู้ใหญ่แฮะ เราบ่เอาครับมันบานมันบานมาพี่มาพี่ กำลังงะออกเลย ขออนุญาตบ่ทันปาดขาเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าฟ้าวแฮง ว่าปอแนวนี้ อุ้ย หมู่ห่างๆครับ แต่ว่าออกเป็นหมู่อยู่ เบิ่งติล่ะมันของอิหยังนี่เนาะ อ๋อ สองจูมกับอีกไข่หนึ่งครับนี่ ไข่หมดง่าย โอ้ย ลมมาแล้วครับพี่น้อง ลมฟ้าลมฝน ถ้าฝนตกมานี่ เห็ดออกคักขนาดเด้อบาดนี้ ย่างมาพ้อเห็ดระโงกเหลืองบาดนี้ ตอนนี้จักโมงแล้วครับพี่น้องเบิ่ง บ่าย 2 แล้ว มาแต่จักโมงล่ะ
ตี 3
โอ้ย มาแต่ตี 3 มาหมานเอาบ่าย 2 อ้าว ไคกว่าบ่หมานอยู่ดอก เมื่อยก็เมื่อยอยู่ดอกครับพี่น้อง มาพ้อแนวนี้มันก็ม่วนเข้าไปติบาดนี้ เบิ่งติล่ะ ดอกเห็ด อุ้ย ฟื้นฟูพลังงานอย่างเร่งด่วนเลย อีกแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จุ่ม อุ้ย หมานตอนค่ำมันก็คืออยู่ตัวล่ะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ บัดนี้ เอาเบิ่ง สิได้เมือบ่น้อมื้อนี้ แบตโทรศัพท์ก็สิเบิด เห็ดก็พ้อบัดนี้ อ้าว อยู่จังได๋ โอ้ ขาขาดแล้วครับ เอ้า บ่เป็นหยัง อู้ รวมๆแล้วสวยงามแฮงครับ หมู่นี่มีแต่จุ่มๆเนาะ เอาละครับพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ บ่อยากกลับก็ต้องกลับครับพี่น้องนี่ เพราะว่าฝนฟ้าอากาศเริ่มมาแล้ว ครึ้มลมอื้อๆมาเนาะ กะหมานคือเก่าละครับพี่น้อง มื้อนี้แฮงหมานแฮงเนาะ เก็บเห็ดระโงกเล็มเทื่อละดอก ก็มาพ้อแจ็คพอตเทื่อสุดท้ายครับ กะต่านี่ข้างล่างก็สิเป็นเห็ดเผิ้งแดงขาขนเด้อครับ นอกที่เหลือครึ่งหนึ่งนี่ก็เป็นเห็ดระโงกล้วนๆเลยครับ กะต่านี่มีแต่เห็ดระโงกล้วนๆคือกันครับ สุดยอดแห่งความหมานคือเก่าละครับมื้อนี้ อู้ ฝนเป็นตาตกแฮงเนาะ ครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับ ถ้าชอบคลิปนี้จังได๋ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวขอตัวลากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ